ฮัลโหล ฮัลโหล มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษมื้อนี้สิพามาเปิดผ้าอบอีกแล้วค่ะ มาเปิดผ้าอบ เปิดเลยสั่ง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  อืมผักอีตู้ค่ะเพิ่นแถมมาแล้วก็ผักกระแยง โอ้ ห่วยห่วยนะ นะคะนะคะอู้ของผักสวยมากเลยค่ะมาเบิ่งใกล้ๆกันนะคะ ว่า กล่องนี้วันนี้มีอะไรแต่ว่าที่แน่ๆค่ะ อันหอมห้วยห้วยค่ะ มาทายกันซิว่าอะไร ก็คือ มาทุเรียนค่ะ <laughs> อันนี้ได้ฟรีแล้วค่ะนะร้านนี้เพิ่นแจกโปรโมชั่น อันไผเปิดบิลให้หาคนแรกเพิ่นแจกบักทุเรียนมาซันเดย์เฮากะมาเบิ่งอันผักอันนี้โหระพาแล้วก็ทุเรียน อัน ผักบุ้งจีนค่ะ บุ้งแดงค่ะ สวยๆกินกับตำบักหุ่ง ขะแยง เออ กะแยงค่ะกะแยง อันชีหลังค่ะ ชีหลัง ชีหลังนะคะ สวย ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาว สามแพ็คเต็มๆเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือก้านจองค่ะ ก้านจองงามๆของเรานะคะ มีบักเอ่อหุ่งค่ะสองหน่วยแล้วก็มีทั้งกอกกอกน้ำอ่ะค่ะมากอกน้ำแล้วก็มากอกตำหุ่งค่ะมากอกตำหุ่งแล้วก็มีบักเขือเปราะนะคะบักเขือเปราะแพ็คหนึ่งสองสามสี่ห้าประกอบน้ำมีสี่แพ็คมะกอกส้มตำมีหนึ่งแพ็คค่ะ แล้วก็มีอันนี้น้ำยานางเพิ่นแพ็คให้ดีดีแล้วก็มีเม็ดกระถินอีกค่ะ จัดไปแล้วก็มีมะม่วงเปรี้ยวค่ะมะม่วงเปรี้ยว แล้วก็มีเงาะ เงาะสองแพ็คค่ะ แล้วก็อันนี้ก็มะละกอสองมีข่าค่ะตะไคร้แล้วก็ลำไย โอ้ลำไยเราก็มานะคะโอเค นี่ก็คือของเฮาในมื้อนี้นะคะ โอ้เงาะ เงาะ มะม่วง โอ้บักม่วง โอ้บักม่วงแข็งดีค่ะ โอ้เห็ดน้ำลายแตก พริกน้ำปลาพริกปลาหวานเนาะค่ะเนาะของที่มากก็คือ ที่เห็นนี่แหละค่ะ อยู่ในกล่องนี่ก็มีค่ะ แล้วก็อยู่นี่ก็มีค่ะ มีพวกถั่วฝักยาวแบบพวกผักอย่างค่ะ ทุเรียนก็มีทุเรียนได้ฟรีค่ะ เป็นคนที่ไม่กินทุเรียนนะคะ แต่ว่าของฟรีเนาะไม่เป็นไร เอาเอาหมดค่ะ ถ้าเป็นของฟรี บุ้งแดงกินกับเอ่อตำบักฮุงเนาะค่ะเนาะคือสีแสบม่วนเขาม่วนเขาโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือของอันอาทิตย์นี้ที่สั่งมานะคะบักเขือถ้วยสวยค่ะ บักเขือเปาะมาจากบ้านเฮาโอเคบักฮุงหน่วยกระปุกลูกบักฮุงป้อมค่ะสองลูก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ